วันนี้นะคะกลับมาพบกับพี่กบเต็นท์ เอส ดับเบิลยู รถบ้านเมืองปทุมนะคะ วันนี้มีรถอีโคคาร์มาเสนอนะคะ เรามาชมกันนะคะว่าเป็นรถอะไร Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นสีม่วงเข้ม ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโล น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ล้อแม็กของตัวรถคันนี้จะขนาดขอบ สิบห้า นิ้ว ยางเบอร์ หนึ่งแปดห้าทับหกห้าทับหนึ่งห้า ช่วงล่างเป็นของเดิมไม่มีตกแต่งอะไรเลยนะคะ ขับดีมากๆ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องเดิมๆ ไม่มีการดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้น เจ้าของเดิมใช้รักษามากนะคะ เข้าศูนย์ตลอดค่ะ ภายในห้องโดยสาร เป็นเบาะหนังสีดำทูโทน ในส่วนของเบาะหลังสามารถปรับพับได้นะคะ ใครที่ต้องการขนของขนต้นไม้หรือจะเอาไปขายของนะคะ สามารถพับได้นะคะ คันนี้ขนของได้เยอะมาก พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมแอร์แบ็กสองใบ มีระบบปุ่มสตาร์ทนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ รถคันนี้นะคะ ตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าประกันนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันสามารถดูเบอร์หรือ ไลน์ แอดขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถโทรหาพี่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก สี่ หก ห้า สาม นะคะ จุดดูรถพิกัดดูรถนะคะ อยู่ที่แยกสวนสมเด็จนนทบุรีแถวเมืองทองธานีนะคะ ถ้ามาไม่ถูกแอดไลน์หาพี่นะคะ พี่แชร์ location ให้ได้นะคะ ถ้าสนใจอยากมาเป็นเจ้าของรีบเข้ามาจับจองนะคะ